ถ้าผมยังดำไม่พอ ขาวไม่พอ บอกผมทีว่าผมเป็นตัวอะไร หนึ่งในประโยคที่ใครหลายคนนะครับจำได้จากภาพยนตร์ Green Book ที่พูดถึงเรื่องราวของผู้ชายสองคนที่มาจากโลกสองใบนะครับระหว่างดร.ดอนเชอร์รี่นักเปียโนคลาสสิกผิวดำ โทนี่ลิฟอดีตการ์ดเฝ้าผับเชื้อสายอิตาลีอเมริกัน กับการเดินทางสองคู่หูต่างสีผิวต่างชนชั้น ที่สร้างมิตรภาพทั้งเสียงหัวเราะและคราบน้ำตา และการมองเพื่อนมนุษย์ด้วยความคิดที่เปลี่ยนไป และในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องจริงในภาพยนตร์ Green Book ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ถ้าจะพูดถึงที่มาที่ไปนะครับของหนังสือ Green Book ที่เปรียบเสมือนไบเบิลการเดินทางของคนผิวสี ก็ต้องย้อนไปในช่วงปี 1860 ที่เกิดสงครามกลางเมือง หลังจากสมาพันธรัฐอเมริกาฝ่ายใต้ ที่มีระบบเศรษฐกิจนะครับที่พึ่งพาการใช้แรงงานทาสผิวสีในเกษตรกรรม แพ้สงครามให้กับสหภาพฝ่ายเหนือ ที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นรัฐอุตสาหกรรม ที่ไม่ต้องพึ่งแรงงานทาสมากนัก รวมถึงถูกบังคับนะครับให้ยกเลิกกฎหมายแบล็คโค้ดที่เคยใช้กำหนดสิทธิระหว่างคนผิวขาวกับคนผิวสี ให้ทุกคนนะครับมีสิทธิพลเมืองเท่าเทียมกัน จนในปี 1877 ที่เกิดปัญหาความไม่ชัดเจนในผลการเลือกตั้งทำให้พรรคเดโมแครตที่มีฐานเสียงในพื้นที่ภาคใต้นะครับทำข้อตกลงว่าจะยอมให้รัตเทอร์ฟอร์ด บีเฮจากพรรครีพับลิกันเป็นประธานาธิบดี เพื่อแลกเปลี่ยนกับข้อตกลงที่ว่า รัฐบาลกลางจะต้องถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากทุกรัฐในภาคใต้ทำให้พรรคเดโมแครตนะครับกลับมามีอำนาจ และออกกฎหมายที่มีชื่อว่าจิมโค ภายใต้นโยบายที่ดูฟังแปลกๆนะครับที่ว่าแบ่งแยกอย่างเท่าเทียม และมีบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของคนผิวสี เอาไว้แตกต่างกันในแต่ละรัฐทางใต้ แต่จุดที่เหมือนกันนะครับก็คือ การแบ่งแยกพื้นที่และการปฏิบัติตัวระหว่างคนผิวขาว และคนผิวสีนะครับออกจากกันอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือคนผิวสีจะต้องอาศัยอยู่เฉพาะบริเวณใดบริเวณหนึ่งของเมืองที่ถูกกำหนดไว้ ร้านอาหารและโรงแรมบางแห่งนะครับก็ไม่อนุญาตให้คนผิวสีใช้บริการอย่างเด็ดขาด หรือสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันปกติ เช่น ห้องน้ำ รถสาธารณะ ตู้กดน้ำดื่ม รวมไปถึงสระว่ายน้ำ ปั๊มน้ำมัน ก็ต้องดูให้ดีก่อนว่ามีป้ายอนุญาตให้คนผิวสีใช้บริการได้หรือไม่ เพราะไม่งั้นอาจจะถูกจับจากเจ้าหน้าที่ได้ จนมาถึงช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ในช่วงที่เศรษฐกิจของอเมริกานะครับกำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดด และวัฒนธรรมการขับรถที่กำลังรุ่งเรือง โดยเฉพาะการเดินทางของชาวภาคเหนือ ที่อยากรู้ความเป็นไปในอีกฟากหนึ่งของประเทศที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งถ้าคุณเป็นคนผิวขาวก็จะไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งตรงกันข้ามกับคนผิวสีที่ส่วนใหญ่นะครับถึงขนาดเตรียมเครื่องนอนเครื่องทำอาหาร น้ำมันสำรองใส่รถติดเอาไว้ เพื่อเลี่ยงปัญหากฎแบ่งแยกในภาคใต้ของอเมริกา วิกเตอร์ ฮูโก กรีน ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกานะครับที่ทำงานเป็นพนักงานไปรษณีย์ในนิวยอร์กและเป็นหนึ่งในคนผิวสีนะครับที่เจอปัญหาการแบ่งแยก เขาเลยมีความคิดนะครับที่จะทำ guidebook ขึ้นมาสักเล่ม เพื่อนำเสนอร้านค้า ที่พักหรือบ้านพักของคนธรรมดานะครับที่ยินดีแบ่งห้องเช่าให้กับนักท่องเที่ยวทุกสีผิว และปั๊มน้ำมันนะครับที่ยินดีต้อนรับคนผิวสี วิกเตอร์นะครับได้เก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 1930 ที่รวบรวมสถานที่เฉพาะในนิวยอร์กที่มีชื่อว่า The Negro Motorist Green Book ที่ตีพิมพ์ในปี 1936 ปรากฏว่าได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมาก และผู้คนก็อยากให้ทำ guidebook แบบนี้สำหรับเมืองอื่นๆออกมาด้วย ตัววิกเตอร์นะครับเลยรวบรวมข้อมูลจากหลายฝ่ายนะครับที่เห็นด้วยกับแนวคิดในการทำ guidebook ทำให้ The Negro Motorist Green Book นะครับที่ตีพิมพ์แบบรายปี และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และต่อมานะครับก็ได้พัฒนาไปยังพื้นที่บางส่วนของแคนาดา และเม็กซิโก รวมถึงการเพิ่มสถานที่บริการต่างๆ จึงทำให้ guidebook ฉบับปี 1949 มีความหนาถึง 80 หน้า จากฉบับแรกนะครับในปี 1936 มีเพียง 10 หน้าเท่านั้น ปัจจุบันนะครับ Green Book กลายเป็นหนังสือหายากที่มีมูลค่าสูงหลายเท่าตัว โดย The Negro Motorist Green Book นะครับ ฉบับปี 1941 ถูกประมูลไปในราคา 22,500 เหรียญ จากพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน ผู้กำกับปีเตอร์ ฟาเรลลี่ ได้หยิบยกเอาเรื่องราวการเดินทางของดร.ดอนเชอร์ลี่นะครับนักเปียโนผู้มีชื่อเสียง และแฟรงค์แอนโทนีวาเลลองกาหรือโทนี่ลิฟที่ทำหน้าที่เป็นพลขับ และเป็นผู้ดูแลตลอดการเดินทางไปตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ในช่วงที่สังคมนะครับยังอ่อนไหวกับเรื่องสีผิวในยุค 60 โดยหาข้อมูลจากการสัมภาษณ์เก่านะครับของดร.ดอนเชอร์ลี่กับพ่อของเขา สมุดเล่มเล็กนะครับที่เป็นการบันทึกของเชอร์รี่ รวมถึงจดหมาย ซึ่งมีข้อมูลน้อยมาก ส่วนการหาข้อมูลของโทนี่ลิฟนะครับผู้กำกับฟาเรลลี่ ได้ไปหาข้อมูลจากครอบครัววาเลลองกากับลูกชายของโทนี่ลิฟนะครับที่ชื่อนิกวาเลลองกามาให้ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับพ่อของเขา แนะนำให้รู้จักเพื่อนของโทนี่ลิฟพร้อมได้นำมาแสดงในฉากโคปาคาบาน่าในต้นเรื่อง ในตอนที่กำลังหาบริษัทนะครับหรือสตูดิโอที่จะให้เงินสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะต้องใช้เงินถึง 20 ล้านเหรียญในการสร้าง ต่อให้มีชื่อนักแสดงนะครับอย่างวิกโก้มอร์เทนเซนและมาเฮอร์ชาลาอาลีในสัญญาที่ยื่นก็ตาม วิโก้ มอร์เทนเซนได้เล่าถึงการมารับบทโทนี่ลิฟทางผู้กำกับปีเตอร์ ฟาเรลลี่ได้ส่งบทมาให้วิโก้อ่านและยังบอกอีกว่าตัวเขาคือตัวเลือกเดียวสำหรับบทนี้หลังจากได้อ่านบทภาพยนตร์นะครับตัววิโก้ก็รู้สึกชอบตัวละครโทนี่ลิฟรวมถึงเรื่องราวสุดประทับใจของการเดินทางแต่มีความกังวลเล็กน้อยเพราะกลัวว่าจะถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาไม่ตรงความตั้งใจของผู้กำกับแต่ทางวิโก้ มอร์เทนเซนก็ได้ตัดสินใจรับบทนี้เพราะเขาได้เปลี่ยนความกังวลนะครับให้กลายเป็นความท้าทายในการแสดง การเตรียมตัวรับบทโทนี่ลิฟนะครับวิโก้เล่าให้ฟังว่าก่อนเปิดกล้องการถ่ายทำเขาได้เดินทางจากสเปนมานิวยอร์กจากนั้นขับรถไปนิวเจอร์ซีย์นะครับเพื่อพบกับครอบครัววัลเลลองกาใช้เวลาคุยกันนานถึงครึ่งวันจากการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับวิโก้ก็รู้สึกว่าตัวโทนี่ลิฟกับพ่อของเขามีนิสัยที่คล้ายกันที่เคยเป็นชนชั้นแรงงานมีความหัวรั้นแต่เป็นคนน่ารักรวมถึงดูซีรีส์ The Soprano ที่เล่าถึงตัวละครหลักที่ชื่อโทนี่โซปาโนนักเลงลูกครึ่งอิตาลีอเมริกันที่พยายามสร้างสมดุลระหว่างชีวิตครอบครัวกับบทบาทผู้นำองค์กรอาชญากรรม มาเฮอร์ชาลา อาลีเล่าถึงการเข้ามารับบทดร.ดอนเชอร์รี่นะครับว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่จะได้แสดงตัวละครที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แต่สิ่งที่อาลีสนใจบทนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความซับซ้อนของเชอร์รี่นะครับที่ต้องรับมือกับปัญหาหลายเรื่องในขณะเดียวกันนะครับเขาก็ซ่อนความสามารถอันน่าทึ่งอยู่ข้างในการเตรียมตัวรับบทดร.ดอนเชอร์รี่นะครับมีข้อมูลให้หาน้อยมากอาลีนะครับได้พูดคุยกับทีมงานในการหาข้อมูลดูสารคดีเกี่ยวกับคาร์เนกีฮอลล์ที่ได้เห็นวิธีการพูดการเคลื่อนไหวแต่ถ้าวิธีที่จะทำให้อาลีนะครับรู้จักตัวตนของเชอร์รี่ได้ดีที่สุดคือการฟังผลงานของเขาและอยากรู้ว่ารู้สึกอย่างไรเวลานั่งเล่นเปียโนอาลีพยายามเล่นให้ได้เหมือนกับความสามารถของตัวละครมากที่สุดนะครับถึงอาลีจะรู้ว่าไม่มีทางเทียบเขาได้ก็ตาม การแสดงในบทดร.ดอนเชอร์รี่นะครับของอาลีทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ข้อแรกนะครับเกี่ยวกับการเดินทางทัวร์ใต้ของดร.ดอนเชอร์รี่นะครับกับโทนี่ลิฟในภาพยนตร์นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ2เดือนซึ่งผิดจากความจริงไม่ใช่น้อยเพราะต้องเดินทางยาวนานถึงปีครึ่งนะครับในเรื่องจริง นิกวาเลลองกานะครับเผยสาเหตุที่ต้องลดเวลาก็เพราะว่าได้รับการระบุจากทีมงานนะครับถึงเหตุการณ์ในหนังที่ต้องไม่เกิดขึ้นในเมืองเดียวกันหรือเวลาเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่ดร.ดอนเชอร์รี่นะครับถูกจับกับผู้ชายอีกคนที่ YMCA และสายตรวจของรัฐนะครับก็ได้โทรตามโทนี่ลิฟซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริงแต่ลิฟก็ไม่เคยบอกว่าดอนเชอร์รี่ถูกจับใส่กุญแจมือกับฝักบัวโดยมีชายหนุ่มอีกคนนะครับอยู่ด้วยจริงหรือไม่เขาบอกแค่ว่าเมื่อไปถึงนะครับเชอร์รี่บอกว่าเจอกับผู้ชาย3คนแต่ไม่เคยมีอะไรมากกว่านั้น โทนี่นะครับได้ติดสินบนกับสายตรวจ ในตอนแรกนะครับพวกเขาดูลังเลกับข้อเสนอ แต่สุดท้ายนะครับก็รับและยื่นเงินไปให้ 200 เหรียญ ส่วนเชอร์รี่นะครับก็เสียใจกับการติดสินบนเจ้าหน้าที่ของลิฟอย่างที่เห็นในหนังจริงๆ ส่วนนิกวาเลลองกานะครับลูกชายของโทนี่ลิฟก็เล่าเสริมว่าดร.ดอนเชอร์รี่นะครับไม่เคยแสดงตัวว่าเป็นเกย์รวมถึงไม่เคยมีการพูดออกมา ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ดอนเชอร์รี่กับโทนี่ลิฟติดคุกด้วยกันนะครับหลังจากที่โทนี่ปล่อยหมัดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะเกิดฟิวส์ขาดที่ตำรวจนะครับวิพากษ์วิจารณ์ชื่ออิตาลีของเขานะครับในทางที่ไม่ดี ซึ่งเป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นจริง แต่ที่แตกต่างกันก็คือเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นอีก1ปีจากการเดินทางในหนังนะครับเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับปี 1963 ซึ่งเป็นทัวร์อีกรอบนะครับหลังช่วงพักคริสต์มาสที่เป็นฉากจบของหนัง เชอร์รี่นะครับโทรหาโรเบิร์ตเคนเนดีที่ตอนนั้นนะครับเป็นอัยการสูงสุดเพื่อช่วยปล่อยตัวเขานะครับและเชอร์รี่นะครับก็โทรไปหาไม่กี่วันก่อนหน้านะครับที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีพี่ชายของโรเบิร์ตนะครับถูกลอบสังหาร ซึ่งในหนังนะครับไม่ได้บอกเอาไว้ เช่นเดียวกับการที่ดร.ดอนเชอร์รี่นะครับปลีกจากการออกทัวร์ไปร่วมงานศพของประธานาธิบดี อีกเหตุการณ์นะครับที่จริงแบบเป๊ะๆคือการที่ดร.ดอนเชอร์รี่นะครับสอนให้โทนี่ลิฟเขียนจดหมายถึงโดโลเรสนะครับผู้เป็นภรรยา เพื่อให้เรื่องถูกต้องตามความจริงนะครับในช่วงเขียนบทต้องใช้จดหมายฉบับจริงนะครับมาเป็นข้อมูล หลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์นะครับประมาณ 10 ปี โทนี่ลิฟตัวจริงนะครับได้ทำงานในวงการบันเทิง เขาได้รับบทการแสดงเล็กๆนะครับใน The Godfather หนังคลาสสิกขึ้นหิ้ง หลังพบกับฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาที่คลับโคปาคาบาน่าในนิวยอร์ก รวมถึงเคยแสดงในภาพยนตร์ของมาร์ตินสกอร์เซซีจากเรื่อง Goodfellas ตัวผมเองนะครับได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่หลายครั้ง แต่ความรู้สึกหลังดูจบก็จะทำให้คิดอยู่เสมอว่าทำไมคนเราถึงทำกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบนี้ Green Book นะครับนำเสนอประเด็นที่ยังคงมีปัญหาถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ อคติ เพศสภาพ การกดขี่ และความอันตรายทุกด้านต่อคนผิวดำ ภาพยนตร์เรื่อง Green Book นะครับได้รับรางวัลออสการ์ถึง 3 รางวัลด้วยกัน ได้แก่ นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม รวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยม โดย Green Book นะครับเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ 5 เรื่องที่ชนะรางวัลออสการ์นะครับสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม โดยไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม โดยอีก 4 เรื่องนะครับได้แก่ Wings ในปี 1927 Grand Hotel ในปี 1932 Driving Miss Daisy ในปี 1989 และ Argo ในปี 2012 ส่วนมาเฮอร์ชาลา อาลีนะครับกลายเป็นนักแสดงผิวดำคนแรกที่ชนะ2ครั้งในสาขาบทสมทบ รวมถึงการแสดงของอาลีนะครับในเรื่องนี้กลายเป็นการแสดงที่ยาวนานที่สุดที่เคยคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 6 นาที 38 วินาที ส่วนวิโก้ มอร์เทนเซนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงจากออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเป็นเรื่องที่ 3 ต่อจากกัปตันแฟนแทสติกในปี 2016 และ Eastern Promises ในปี 2007 ในตอนที่โทนี่นะครับกำลังซ่อมรถอยู่ข้างทาง ดร.ดอนเชอร์รี่นะครับมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เห็นคนดำทำงานอยู่ในไร่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทางตอนใต้ของอเมริกามาเป็นร้อยๆปี ขัดกับตัวตนของเขานะครับที่เป็นสุภาพบุรุษแอฟริกันอเมริกัน แต่งตัวใส่สูทดูดี มีโชเฟอร์เป็นคนผิวขาว ดร.ดอนเชอร์รี่นะครับมองคนทำงาน คนทำงานนะครับก็หันมามองเขา เพราะไม่เคยเห็นคนดำแบบดร.ดอนเชอร์รี่มาก่อน ในฉากนี้ทั้งฉากนะครับไม่มีคำพูดเลย แต่ฉากนี้นะครับมันแทนทั้งถ้อยคำและความหมายมากมายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีแนวคิดที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราว่ามองและตีความออกมาแบบไหน แต่ไม่ว่าจะได้ข้อคิดอะไร เราควรนำข้อคิดดีๆเหล่านั้น มาใช้นำทางความคิดและชีวิตของเรา